วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนของยายเกตุของเรากันนะคะ นี่จะบอกว่าอันนี้ปลูกแค่ไม่ถึงปีนะคะ แต่ก็คือมันก็อยู่ในร้านมันก็น่าจะถึงปีแล้วแหละ แต่ก็คือมันก็แตกยอดงามพอสมควรนะคะ นี่ อันนี้ก็คือมาเปิดวาล์วน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเดินระบบสปริงเกอร์ไว้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะคะ นี่ต้นอย่างงามนะคะ อีกประมาณสัก 4-5 ปีก็ได้กินลูกแล้วนะคะ นี่ต้นนี้ก็แตกยอดงาม อันนี้นะคะปลูกตอนประมาณเดือนสิงหาคม นี่รุ่นนี้ปลูกเดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะเอาต้นใหญ่พอสมควรมาปลูก แต่มันจะมีอีกแถวหนึ่งนะคะ ที่ปลูกเดือนเมษา แต่ว่าต้นมันเราซื้อต้นเล็กมาปลูกมันก็เลยไม่ค่อยงาม อันนี้ปลูกเดือนกรกฎาสิงหา นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงไปดู นี่ลำต้นก็ใหญ่พอสมควร แต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินสปริง เดี๋ยวจะเจาะน้ำประปานะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน น้ำมันจะไม่ค่อยแรง ต้องเปิดทีละแถว แต่ว่าหญ้าแรงมากเลย แถวนี้เขาจะชอบใช้ยาฆ่าหญ้ากันนะคะ แต่อันนี้ก็คือก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา นี่ก็จะเปิดสปริงเกอร์ไว้สักแป๊บนึง อันนี้จะเป็นรุ่นต้นเล็กนะคะ ที่ปลูกตอนเดือนเมษายนนี่ต้นมันก็จะเล็กเท่านี้ก็คือเราก็จะให้มันมาเจริญเติบโตกับเรา ต้นละ 85 บาทนะคะ ต้นนู้นก็จะประมาณ100กว่าบาท 150 200 กว่าบาท แต่ว่าต้นนี้ก็คือซื้อมาต้นเล็กมากต้นละ 85 บาท แต่มันก็งามมากนะคะ คุณยายก็จะออกมาสวนทุกวันทุกวันนะคะ ตอนเย็น 4 โมงเย็นแกก็จะออกมาทุกวัน แกดูแลใส่ใจดีมากเลย ตอนนี้แค่เดินก็เหนื่อยแล้วนะคะ เฮ้ยมันมีหนอน มันมีหนอนด้วย อันนี้ก็แมงลัก แมงลักผักอีตู่ อันนี้ก็คือปลูกคลุมดินไว้นะคะ ไม่ให้หน้าดินมันแห้ง แต่เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวก็ได้รื้อแล้วค่ะ ต้นกล้วยงามมาก อันนี้น่าจะเป็นกล้วยหอม แก้วถุงห่อไว้อย่างดี ถ้าไม่ห่อแล้วเหมือนอะไรมันจะมาเจาะนี่แหละ โอ้ย อันนี้ขึ้นฉ่าย กำลังงาม อันนี้ก็กุยช่าย ไม่ค่อยได้ออกมานะคะ ปกติคุณยายก็จะไม่ค่อยชอบการเกษตรนะคะ พอมาปี2ปีมานี้ก็จะชอบการเกษตรนะคะ อยากปลูกนั่นปลูกนี่ แต่ก่อนแกก็จะค้าขายอย่างเดียว เดี๋ยวจะพาเดินเข้ามาในดงกล้วยนะคะ อันนี้มะเขือพวงไร้หนาม นี่อันนี้กะเพรา ว้ายลม สะดุดตอ อันนี้กะเพรานะคะ อันนี้พลูเคี้ยวหมาก อันนี้ก็เป็นป่าอ้อย ป่าอ้อยนะคะ สวนของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหมู่บ้านเลย เนี่ยห่อถุงดำไว้อย่างดี ว้าย อยู่ในนี้มีกล้วย อันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่หรือเปล่า จะมีกล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้านะคะ ที่ปลูกอยู่ตรงนี้ แตกหน่อดีมาก แต่ก็คือตามจริงเขาจะไม่ให้เอาหน่อไว้เยอะนะคะ ถ้าเอาหน่อไว้เยอะแล้วต้นมันจะไม่ค่อยงาม เขือมันจะไม่ค่อยใหญ่เนี่ย ได้หลายต้นเลย ยายแกดูแลใส่ใจดีมากเลยนะคะ อย่างงาม เห็นแกปลูกมะเขือเปราะ เห็นเก็บไปให้กินทุกวัน มะละกอมีลูกเดียว ลูกเดียว ลูกเดียว เสียงคนพูดเสียงดังมาก โอ้ นี่กล้วยหอม ลูกเยอะมากเลยนะคะ นี่หน่อมันก็เยอะนะ มันต้องขุดออกแล้วก็เอาไปขยาย ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะ ต้นหลักมันจะไม่งาม เดี๋ยวมาดูมะละกอต้นนี้นะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไร ลูกดกมาก ต้นเตี้ย อันนี้น่าจะเป็นแขกดำ เนี่ยลูกมัน เนี่ยอย่างเยอะ มีหน้าแหละแกชอบออกมาสวน แกจะมีความสุขแล้วก็ชอบแล้วก็อยากที่จะได้มานะ แต่แกก็ใช้เวลาตรงนี้นานพอสมควรแล้ว แต่ว่าแกก็ยังไม่รู้สึกเบื่อเลยนะคะ มะม่วง นี่ต้นมะม่วงอะไร ยังไม่เป็นดอก แตกหน่อเยอะมากเลย มะเขือพวง มะเขือพวงไร้หนามนะคะ ยังไม่เป็นลูก อุ้ยมีลูกแล้ว มีลูกแล้ว นี่ นี่ เดี๋ยวเก็บไปกิน เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวแม่กลับมา ให้แม่เก็บไปให้ อ้าว มีหัวปีร่วง ทำไมไม่เอากลับบ้านเนี่ย มันน่าจะเป็นปลีที่กินไม่ได้นะคะ ปลีกล้วยหอมมันจะขม แกก็เลยไม่เอากลับบ้านไปกิน ท้องฟ้าสีสวยมากเลย เนี่ยกว่าจะหาจุดเปิดสปริงเกอร์เจอ เดินไปตั้งหลายรอบ แต่คิดว่ามันก็น่าจะรอดนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือฉีดฮอร์โมนด้วยนะคะ ฉีดยา ฉีดฮอร์โมน ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะแตกยอดไม่ดีนะคะ เพราะว่าการปลูกทุเรียนจะใช้ยาเยอะมากเลยนะคะ แต่ตัวเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่หรอก แม่ก็ไม่มีความรู้ เพราะว่าแม่ไม่เคยทำเกษตรเลยนะคะ อยู่ที่บ้านก็ทำนา นี่มาเจอแมงบงตัวนี้อีกแล้ว แกก็ศึกษาเอาเองนะคะ ศึกษาใน YouTube แกก็ศึกษาจากคนที่เขาเคยปลูกแถวนี้นะคะ เพราะว่าแถวนี้เขาจะปลูกกันเยอะมาก แตกยอดดีมากเลย มันก็จะเป็นยาที่เป็นฮอร์โมนนะคะ ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง แต่เมื่อกี้มันมีหนอนกินอะ คือมันต้องเอายามาใส่ บางต้นมันก็ไม่รอดนะคะ มันก็ไม่ค่อยงาม นี่อย่างต้นนี้มันไม่ค่อยงามเลย แต่บางต้นงามก็คืองามมากนะคะ แนะนำก็คือถ้าจะซื้อให้ซื้อต้นที่ใหญ่เลยมาปลูก เพราะว่า คือโอกาสรอดมันจะเยอะกว่า ตอนอยู่ร้านต้นไม้นะคะ ก็คือเขาจะดูแลแล้วก็เลี้ยงรอให้เรา แล้วเราก็ซื้อต้นใหญ่ๆมาปลูกเลย อย่าซื้อต้นเล็กนะคะ เพราะว่ามันไม่คุ้ม มันเสี่ยงที่มันจะตายมากเลย เนี่ย อันเนี้ยซื้อต้นใหญ่มาปลูกนะคะ แป๊บเดียวเนี่ยมันตั้งตัวได้นะ แตกยอดอย่างงาม เนี่ย แป๊บเดียวไม่นานนะคะ ไม่ถึงปี อยู่กับเราไม่ถึงปีนะคะ แต่ก็คืออยู่ร้านต้นไม้มันก็น่าจะนานแล้วแหละ อันนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียนที่ร้านต้นไม้ที่อยู่ข้างกันนะคะ ที่เขาซื้อมาจากจันทบุรี อยู่ตรงนี้ที่แม่ปลูกนะคะ ก็จะมีพันหมอนทอง มูซังคิง แล้วก็น่าจะมี2พันเนี่ยค่ะ ที่แกปลูก เดินไปดู อันนี้ต้นอะไร อันนี้น่าจะเป็นต้น กาแฟหรือเปล่า ต้นเล็กๆ แต่เหมือนมันโตช้ามากเลย ก็จะมีลองกองนะคะ แล้วก็ลำไย เอ้ย มีฟักทอง เพิ่งเห็น มีฟักทองด้วย อันนี้เหมือนแกไม่ได้ดูแลนะคะ อันนี้ก็มะพร้าว มะพร้าวร่วงลงมาจากต้นนั้นนะคะ คือแบบ ลูกมันเยอะมาก ขยายไม่ได้ อ้าว ยุบไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ คือมันร่วงลงมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ เก็บไปกิน กินไม่ทันก็ปล่อยให้มันแตกหน่อนะคะ แล้วก็กินเจ้ามัน อันนั้นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย เดี๋ยวเดินมาดู ฟักทองก็ ตรงนี้มันไม่ค่อยงาม แต่ว่าดูในกล้องมันไม่ค่อยงามนะคะ แต่ว่าเราดูนอกกล้องด้วยสายตาภายนอกมันก็สวยอยู่นะคะ ตัวเองนี่ไม่ได้มานานมากเลย เนี่ย แป๊บเดียวต้นใหญ่ บอกเลยว่าซื้อต้นใหญ่คุ้มกว่า คุ้มมาก อันนี้คือไม้อะไร อันนี้คือ ตาข่าย แกน่าจะปลูกแตง อันนี้ต้น อะไรไม่รู้ ลำไยไหม ไม่ใช่ลำไย ก็จะมีเงาะ มีลำไย มีลองกองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรด อันนี้ก็บวบ บักบวบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นเงาะ อยู่บ้านก็จะขายเมล็ดผักนะคะ ก็ถ้าอยากกินอะไรก็ เอามาปลูกนะคะ แค่นั้นเอง เดี๋ยวจะเดินไปดูอีก แต่ก็รกมากเลย อันนี้น่าจะผักเสี้ยน เหยียบอะไร อันนี้อะไรไม่รู้ เหมือนจะเห็นต้นแตงโม แต่รู้สึกว่าจะมองเห็นหญ้าเยอะกว่า นี่คือเสียบไม้ไว้นี่น่าจะปลูกอะไร ไปแล้ว 11 นาที อันนี้น่ะ น่าจะเป็นต้นลองกองนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นต้นลองกอง ถ้ามันให้ผลผลิตนี้นะคะเราก็จะรู้สึกว่าเราจะมีความสุขกับมันนะเวลาที่เราออกมาเจอ ผลผลิตของเราที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็คือ แม่ปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานได้กิน อุ้ย ต้นนี้งามมาก ดูดิ ใบมันแตกยอด น่าจะโดนยาเนี่ย ว้าว ดกมาก ดู อันนี้น่าจะเป็นผักโขมนะคะ ภาษาไทยเรียกผักโขม ภาษาอีสานเรียกผักหม น้ำมันไม่ค่อยแรง ก็ต้องเปิดทีละสาย สายนี้เปียกแล้วก็จะ ไปเปิดอีกสายนึง